สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโนนคูณน้อยอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปชมความงามของอุโมงค์ต้นไม้ ที่วัดโนนคูณน้อยอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ก็คืออุโมงค์ดอกไม้ของวัดโนนคูณน้อยอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดโนนคูณน้อยอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ